ใช่
คุณผู้ชมส่วนงานนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตปิดท้ายเดือนมีนาคมได้อย่างสวยงามนะครับสำหรับงานคอนเสิร์ต Play Yard Concert คอนเสิร์ตเปิดประตูหลังบ้านศิลปินนะครับที่จะมาเล่นใกล้แบบกันเอง โดยมีการพบกับศิลปินเดอะวากินสันนะครับซึ่งเป็นการรวมตัวของคุณว่านธนกฤษและตามด้วยนักร้องอารมณ์ดีอย่างคุณหนุ่มว่านธนกฤษนะฮะ นี่ เรียกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่สนุกมากเลยนะแล้วก็เป็นบรรยากาศเนี่ยเต็มไปด้วยความ คับคั่งเลยศิลปินมากันทั่วหน้าแล้วก็แฟนๆมากันเยอะมากครับ
ค่ะก็นำบรรยากาศมาฝากกันนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้ากันหน่อยแล้วกันค่ะยินดีกับคุณตาบอลและพร้อมเป็นคุณตาที่จะส่งหลานขึ้นเวทีคอนเสิร์ตค่ะหลานสาวอายุ5 ขวบแล้วนะเดี๋ยวอัปเดตกันช่วงหน้าค่ะ
ครับ
โตขึ้นเพื่อนๆอยากเป็นอะไรมาหาคำตอบได้ในรายการหนูทดลอง Little Explorers พบกันวันอาทิตย์เวลา9 โมงเช้าที่อมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 นะคะทุกคน
คุณอยากส่งโค้กให้ใคร มีชื่ออื่นอีกเยอะเลยนะ
Hi girl, you can take over.
จะส่งชื่อแบบจึ้งๆหรือจะชื่อแบบจิ้น จะชื่อแบบไหนก็ส่งโค้กไปแชร์กันเลย
แอปได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ ใหม่แบรนด์รังนกแท้คอลลาเจนพลัสวิตามิน E วิตามิน E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุก
ได้เวลานมของฮีโร่แล้ว
แม่เลือกนม UHT ตราหมี Prebio Plus DHA
หยุดก่อนครับ
เขาทำเรื่องดีๆ มีจิตใจที่ดี นม UHT ตราหมี มี DHA ลองเลย
นี่คือโฆษณาแอร์ที่สบายที่สุดจากไดกินใหม่สบายซีรีส์เงียบสบาย ประหยัดไฟสบาย ราคาก็สบาย สบายงบสบายใจไดกินการันตีแอร์มาตรฐานญี่ปุ่น
แอปได้ทำทุกอย่างที่อยากทำ ใหม่แบรนด์รังนกแท้คอลลาเจนพลัสวิตามิน E วิตามิน E มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ลูกสนุกกับกิจกรรมนอกบ้านทั้งวัน ฉันอยากปกป้องเขาให้เต็มที่ ฉันมั่นใจเจลอาบน้ำเดตตอลให้ผิวหอมสะอาด พร้อมเกราะช่วยปกป้องผิว 12 ชั่วโมง มั่นใจช่วยปกป้องทั้งวัน ปกป้องทุกสิ่งที่รักด้วยเดตตอล
ป่องนี้อร่อยตรงสเปค
ในใจไม่เคย
เนสกาแฟกระป๋องใส่อาราบิก้าและโรบัสต้า
หอมกลมกล่อม
อร่อยตรงสเปค ลองเลย
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวหนึบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
ท้าแดดมั่นใจ ช่วยทั้งปกป้องและบำรุง ด้วยนีเวีย Super C Plus สูตรใหม่ ที่มี SPF 50 เนื้อเซรั่มบางเบา ด้วย 3 สารช่วยบำรุงล้ำลึก boost ผิวดู bright ใน 7 วัน ใหม่นีเวีย Super C Plus Nivea is for skin
จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็ซ่าด้วยกันได้ เป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
ค่ะกลับมาอยู่ต่อนะคะกับ apoptoday ข่าวร้อนบันเทิงแซ่บค่ะ
และช่วงนี้นะครับมาตามเรื่องราวของพี่บอลเชิญยิ้มกันล่าสุดเห็นว่าเจ้าตัวต้องปรับตัวแล้วเพราะว่าตอนนี้เป็นคุณตา
ค่ะ คุณตาบอล
นี่คุณตาบอลฮะมีหลานสาวแล้วนะครับชื่อว่า
ค่ะ
ครับผม
นี่ฮะคุณตาบอลนะฮะพร้อมเป็นป๋าดันสุดฤทธิ์แล้วตอนนี้นะฮะติดตามผลงานของน้องบีน่ากันได้เลยนะครับเรื่อยๆเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราปิดท้ายวันนี้กันด้วยคอนเสิร์ตของ Body Slam กันหน่อยแล้วกันเป็นคอนเสิร์ตที่เรียกได้ว่าทั้งอิ่มบุญแล้วก็อิ่มใจนะคะกับคอนเสิร์ต
ครับ
Body Slam เป็นภาพบรรยากาศที่นำมาฝากกันนะ
นั่นแหละคุณผู้ชมก็เป็นคอนเสิร์ตที่หลายคนเนี่ยโชคดีมากนะที่ได้ร่วมคอนเสิร์ตเพราะเขาบอกบรรยากาศเนี่ยสุดยอดเลยนะครับแล้ววันนี้นะครับปิดท้าย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
A-Pop Today นะครับไปด้วยบรรยากาศคอนเสิร์ตที่พี่ยามาเล่าไปเมื่อสักครู่นะครับคอนเสิร์ต
ค่ะ
Body Slam กับเพลงความรักนะครับที่พี่ตูนร้องคู่กับคุณอิงค์วรันธรนะฮะจะมันขนาดไหนนะฮะจะเพราะขนาดไหนเดี๋ยวฟังกันท้ายรายการนะครับวันนี้ปอนกับพี่แยมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ